สวัสดีค่ะ Topsibian เคยไหม ไปเจออะไรเจ๋งๆ แล้วเอามาเล่าให้เพื่อนฟัง ก็ดันไม่มีใครเชื่อสักที แต่เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีกล้องพร้อมถ่าย เลยมีหลักฐานไว้เพียบ แต่พอเปิดดูแทบจะต้องร้องเฮ้ย เพราะมันเหลือเชื่อเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของสัตว์ทะเลตัวเบิ่ม หรือแม้กระทั่งปล่องไฟสีแดงฉานเหมือนจะระเบิด ส่วนที่เหลือจะเหนือจินตนาการเบอร์ไหนอีก ไปดูกัน ตึก 200 ปีถล่มกลางเมือง ในกรุงลิสบอนของโปรตุเกส มีตึกเก่าแก่อายุ 200 ปีที่อยู่ร่วมกับผู้คนแถวนั้นมาแสนนาน แต่แน่นอนว่าวันหนึ่งมันก็ต้องผุพังไปตามกาลเวลา ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบพาผู้อาศัยอพยพออกมาและกั้นพื้นที่โดยรอบ แต่สงสัยมันจะทนต่อไปไม่ไหว พังครืนลงมาในพริบตาแบบในคลิปนี้ แม้จะไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่ผู้คนที่อาศัยในตึกนี้พากันแตกตื่นและแอบเศร้าไปตามๆกัน ถือเป็นการปิดฉากตำนานตึกเก่าไปอย่างน่าเสียดายค่ะ ทอร์นาโดไฟดูดสายยาง เจ้าหน้าที่ดับไฟป่า นอกจากต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้ว ยังจะต้องต่อสู้กับสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้อีกด้วย เหมือนภารกิจดับไฟป่าในบริติช โคลัมเบีย ที่ดันมีพายุทอร์นาโดเป็นอุปสรรคสำคัญ ดูดสายยางที่จะพ่นน้ำดับเพลิงไปซะงั้น เดือดร้อนพนักงานดับเพลิงร่างกำยำ3คนช่วยกันดึงกลับมาแต่ไม่เป็นผล แถมพายุพัดเข้าจุดเกิดเหตุไฟไหม้อีก พอทำอะไรไม่ได้ ก็คงต้องตามผู้ช่วยมาจัดการ และระหว่างนั้นคงต้องนั่งสวดมนต์ไล่ไม่ให้ไฟลุกลามกันอย่างเดียวละจ้า ปล่องควันพ่นไฟ บ้านเราอาจไม่มี แต่ที่ต่างประเทศทุกบ้านมีปล่องควัน และต้องดูแลรักษาให้ดีอยู่เสมอ หากผุพังหรือซ่อมแซมผิดพลาด อาจเกิดเรื่องแบบในคลิปนี้ ภายนอกท่อดูเหมือนจะผุได้ทุกเมื่อ แถมมีความร้อนสะสม จนเกิดประกายไฟแดงฉานบนปากท่อ สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้เห็นเหตุการณ์ เกรงว่าเปลวไฟอาจลุกลามไปยังที่อื่นได้ ว่ากันว่าในสหรัฐเกิดปัญหาปล่องไฟชำรุดเยอะมาก จนสร้างมูลค่าความเสียหายราวๆ 4,154 ล้านบาทต่อปี ถ้าจะร้อนแรงเบอร์นี้ รีบเปลี่ยนตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีนะ วอดวายขึ้นมาไม่คุ้มกัน อัศนีบาดฟาดรถยนต์ เรื่องก็มีอยู่ว่ากล้องหน้ารถคันหนึ่งจับภาพรถคันหน้าท่ามกลางพายุฝนตามปกติ ไม่รู้มีใครไปสาบานอะไรหรือเปล่า จู่ๆกลับมีอัศนีบาดฟาดเปียงที่รถคันนั้นอย่างจัง ทำให้ทุกคนที่อยู่บนถนนเส้นนั้นถึงกับสะดุ้ง ซึ่งผลจากการโดนสายฟ้าโจมตีครั้งนี้ทำให้เกิดรอยบริเวณมือจับประตูรถ แต่โชคดีที่คู่สามีภรรยา และลูกน้อยทั้ง3ของเจ้าของรถไม่ได้รับอันตรายใดๆ โหยหวาดเสียวแทน นี่ขนาดอยู่ในรถนะ ไม่ต้องนึกเลยว่าถ้าเดินกลางร่มจะน่ากลัวขนาดไหน ลมพัดซัดเข้าประตูอย่างสวย ลมฟ้าอากาศเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นต้องดูทิศทางของมันดีๆ ไม่งั้นจะเป็นดั่งเหตุการณ์แข่งขันฟุตบอลระหว่างมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอล และดินาโมเคียฟจากยูเครน จังหวะที่ผู้รักษาประตูทีมมัคคาบี้รับบอลได้แล้ว และกำลังจะเตะเปิดเกมขึ้นไป แต่ดวงซวยก็มาเยือน เมื่อเตะสวนทางลมซะดื้อๆทำให้บอลที่ลอยขึ้นฟ้าปลิวย้อนกลับเข้าประตูตัวเองเฉยเลยค่ะ ทำเอาผู้เล่นในสนามพากันตกใจในช็อตสุดแปลกนี้ โชคดีที่เป็นเพียงการแข่งขันนัดอุ่นเครื่อง ถ้าแข่งจริงมีหวังทัวร์ลงหน้าบ้านแน่นอน ตีลังกาลงเนินทราย เชื่อว่าตอนเด็กๆคงเคยฝึกตีลังกาโชว์เพื่อนๆกันมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ตีลังกากลับหลังยากกว่าหลายเท่า แต่สำหรับหนุ่มคนนี้มันโคตรง่าย ว่าแล้วก็โชว์เลย ถ้าผิวปิวลมไม่หยุดและไม่มีอะไรมากั้นทำเอาผู้ชมอย่างเราอึ้งไปเลยว่าทำได้ไง แต่เอ๊ะ สงสัยจริงๆว่าเขาไม่มึนหัวเลยเหรอ แล้วตากล้องล่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ วิ่งตามกว่าจะหยุดตีลังกา เผลอๆกลับมานั่งหอบเป็นชั่วโมงแน่ๆ บันไดดอกไม้ไฟ เรื่องพลุและดอกไม้ไฟต้องยกให้ประเทศจีนค่ะ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ จัดกันทีโลกจำไปทั้งปี แม้กระทั่งผลงานของไช่กัวเฉียง ศิลปินชื่อดังจากจีน ลองทำพลุไฟด้วยไอเดียสร้างสรรค์จนได้ผลงานสุดว้าว เมื่อไฟเริ่มจุด ลูกไฟจะเริ่มวิ่งเป็นขั้นบันไดสูงขึ้นไปเสมือนเป็นบันไดไต่ท้องฟ้า บวกกับช่วงเวลาการจุดที่กำลังได้ที่ ยิ่งขับเน้นผลงานชิ้นนี้ออกมาสมบูรณ์แบบ แม้จะเป็นผลงานที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่ได้เห็นกับตาตัวเองสักครั้งก็คุ้มค่าเพียงพอแล้ว คลื่นยักษ์จากภูเขาน้ำแข็ง ภาวะโลกร้อนน่ากลัวกว่าที่เราคิด ถ้านึกไม่ออกว่าเป็นยังไง งั้นต้องไปดูเหตุการณ์นี้ที่ถูกถ่ายไว้ณไอซ์แลนด์ เมื่อภูเขาน้ำแข็งบีดัมเมอร์กูยอกูลถล่มลงกลางทะเล จนเกิดคลื่นยักษ์ซัดเข้าชายฝั่ง และบังเอิญบริเวณชายฝั่งดันมีนักท่องเที่ยวอยู่ซะด้วย งานนี้ผู้เห็นเหตุการณ์พากันวิ่งหนีกระจัดกระเจิง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แค่ตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเท่านั้น นี่สินะ ความน่ากลัวของธรรมชาติ ถ้าเราไม่รักษาให้ดีๆ อาจเกิดเรื่องน่ากลัวกว่านี้อีกก็ได้ ไม่หวั่นแม้วันพายุกระหน่ำ บางอาชีพถึงแม้นานๆจะได้ทำงานสักครั้ง แต่ถ้าลงมือทำจริงๆ ก็ดูจะไม่ใช่งานง่าย เหมือนไซมอนบิลเวอร์ ผู้สื่อข่าวและนักอุตุนิยมวิทยา พยายามขับรถเข้าไปใกล้พายุเฮอริเคนเออร์มาให้ได้มากที่สุด ก่อนรวบรวมความกล้าลงจากรถไปเก็บข้อมูลพายุลูกนี้ ฮึบยะ เขาต้องสู้กับแรงลมที่เข้าโจมตีถึงขั้นยืนแทบไม่อยู่ ลมก็พัด ฝนตีเข้าหน้า แต่เขาก็สามารถเก็บข้อมูลได้สำเร็จ ยอมใจในความลงทุน สิ้นปีนี้โบนัสต้องมาแล้วนะคะ ฝูงนกใหญ่บินผ่านศีรษะคน ช่างภาพนิรนามเคยกล่าวไว้ว่า การรอคอยเพื่อได้ภาพสุด perfect สักรูปหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว เหมือนเมแกนเจมส์ ช่างภาพสาวคนนี้ ที่ได้แต่นั่งรอนกฝูงใหญ่บินเข้าเฟรมภาพสักที เพราะจัดมุมกล้องเตรียมไว้ และพวกมันก็ไม่ทำให้เธอผิดหวัง ยกพวกมาเป็นฝูงใหญ่ บินผ่านศีรษะเธอไป ให้ได้รัวชัตเตอร์อย่างจุใจเกือบๆครึ่งนาที แถมผลงานที่ได้สวยงามมีมิติเหลือเชื่อ ถือว่าคุ้มค่า ไม่เสียเวลานั่งรอถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พิชิตยอดบันไดรถดับเพลิง ก่อนจะมาเป็นนักดับเพลิงมืออาชีพ มีหนึ่งในการทดสอบที่โคตรจะวัดใจเลย คือการไต่บันไดสูง 33 เมตร โดยมีสลิง save ร่างกายเพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้น ไม่ต่างจากฉากในหนังแอคชั่นเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อนักดับเพลิงรายหนึ่งปีนขึ้นไป จึงเกิดอาการแข้งขาอ่อน จนลื่นในระหว่างการเหยียบขั้นบันไดทำเอากองเชียร์ด้านล่างใจหายใจคว่ำแต่สุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะความกลัว และพาตัวเองไปถึงยอดบันไดพร้อมชูมือด้วยความดีใจ ขอนับถือและปรบมือความใจกล้าจริงๆค่ะ น้ำพุกลางถนน น้ำพุกลางวงเวียนอาจเห็นได้ทั่วไป แต่ถ้ามีน้ำพุกลางถนนที่แตกออกมาจากท่อระบายน้ำบ้าง จะเป็นอย่างไร ก็เป็นแบบนี้ไงล่ะทำเอาประชาชนคนญี่ปุ่นที่เห็นวิดีโอนี้ถึงกับตกใจแรงเลยทีเดียว ซึ่งนี่เกิดมาจากการที่โดยรอบมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ภายในท่อดันขึ้นมา และปะทุขึ้นสูงคล้ายกับน้ำพุมากกว่า 5 เมตร แม้จะดูอลังการ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องดี เพราะฝาท่อที่กระเด็นออกมาอาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน รวมไปถึงเสี่ยงต่อการเกิดน้ำรอระบาย หรือน้ำมากได้ค่ะ แอดขอเตือนก่อนเลย ระเบิดโรงงานถ่านหิน ปัจจุบันพลังงานถ่านหินไม่เป็นที่นิยมเท่ากับเมื่อก่อน ทำให้โรงไฟฟ้าถ่านหินหลายแห่งต้องปิดตัวและรื้อถอนไป เช่นเดียวกับโรงไฟฟ้าในโอไฮโอแห่งนี้ ที่ต้องรื้อถอนปล่องไฟสูงตั้งงานกว่า 120 เมตรออกไปให้ได้ ทีมงานจึงวางแผนทำลายปล่องควัน ด้วยการใช้ระเบิด 38 กรัมไปก่อน แต่กลับไม่สะเทือนเลยสักนิด ครั้งที่ 2 ได้ใช้ระเบิดหนักถึง 180 กรัม ผลก็คือปล่องไฟค่อยๆล้มลงมาทันตาเห็น แม้จะเป็นงานยาก แต่ต้องปรบมือให้ทีมงานนักวางระเบิดที่ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จในท้ายที่สุด วาฬยักษ์ออกมาทักทาย ล่องเรืออย่างไรให้ใจระทึก คำตอบก็คือการปรากฏตัวของสัตว์ทะเลตัวเบิ่มอย่างวาฬไงล่ะ และครั้งนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เจ้าวาฬโผล่ขึ้นมาจ้าเอ๋ให้ทุกคนได้แชร์ภาพกัน แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น ระหว่างที่เจ้าวาฬกำลังพลิกตัวลงน้ำอีกรอบ มีคู่รักกำลังพายเรือคายักอยู่ด้วย เมื่อมัน landing ลงผิวน้ำ คู่รักนักพายก็จมหายไปเฉยเลย แต่สักพักทั้งคู่ก็ลอยคอโผล่ให้เห็นว่าไม่เป็นอะไรจ้า คิดในแง่ดี อย่างน้อยก็ได้มาชมธรรมชาติ และว่ายน้ำเย็นๆนิดเดียวเอง ไฮไฟกลางอากาศ ไม่มีการทักทายแปะมือ หรือไฮไฟครั้งไหนเท่ไปกว่านี้อีกแล้ว เมื่อกล้องบันทึกช็อตที่อันรีลาเกตลีและเจมส์วูดสองนักสกีหิมะลองทำ challenge กันสนุกๆ โดยให้อันรีไถสกีลงด้วยความเร็วสูงขึ้นเนินหิมะ พร้อมตีลังกาหนึ่งตลบกลางอากาศ แล้วยื่นมือมาแปะทักทายเจมส์วูดที่ยืนรออยู่ ด้วยความเร็ว และจังหวะที่เหมาะเจาะทำให้ได้ภาพทักทายสุดเท่นี้ขึ้นมา ถ้าพลาดไปนิดเดียว อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้ บอกเลยว่าถ้าไม่โปรจริงทำไม่ได้นะคะ ระเบิดธารน้ำแข็ง ประเทศจีนมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลทำให้แต่ละเมืองมีอากาศที่แตกต่างกัน อย่างในเขตฮูมามณฑลเฮยหลงเจียของจีน แม้เข้าเดือนเมษายนแล้ว แต่พื้นที่ต่างๆยังเต็มไปด้วยหิมะ จึงต้องมีการระเบิดเพื่อไม่ให้แม่น้ำเต็มไปด้วยน้ำแข็ง โดยมีการหย่อนระเบิดไปมากกว่า 170 ลูก ในระยะทาง 2.4 กิโลเมตร เมื่อจุดระเบิดพร้อมๆกัน ก็เกิดแรงดันน้ำพุ่งขึ้นฟ้าสูงกว่า 10 เมตร กลายเป็นภาพที่สวยงาม เสมือนน้ำพุพุ่งขึ้นมาจากธารน้ำแข็งเลยค่ะ Amazing ฟองสบู่ยักษ์ หลายคนคงเคยเล่นเป่าฟองสบู่กันใช่ไหมคะ มันทั้งเพลิดเพลินและสนุกเหลือเชื่อ แต่แบบนั้นธรรมดาไปแล้วพี่น้อง เพราะสเตอร์ลิงจอห์นสันขอล้ำไปอีกขั้น ด้วยการใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่เป่าฟองสบู่ยักษ์ด้วยลมธรรมชาติ สร้างความสวยงามและตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนที่มาพักผ่อนบริเวณชายหาดสตินสัน โดยบอกว่าตนเองสร้างความสุขผ่านฟองสบู่ให้ผู้คนแบบนี้มานานกว่า 50 ปีแล้ว และอยากทำต่อไปเรื่อยๆ เรียกว่าต่อยอดความธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งพิเศษได้จริงๆ Birthday cake จัดงานวันเกิดทั้งที ต้องมีเซอร์ไพรส์สักหน่อย อย่างในคลิปนี้ เพื่อนๆของเธอถือเค้กก้อนโตมาให้ หวังเซอร์ไพรส์งานวันเกิดเพื่อนสาวคนหนึ่ง โดยไม่รู้ว่าเค้กหนักไป หรือมือไม้อ่อนกันแน่ แป๊บเดียว ไหลหลุดจากมือเฉยเลย แต่โชคดีที่มีเทพบุตรสุดเท่ยืนอยู่ตรงนั้นคว้าเค้กทั้งก้อนเอาไว้พอดี งานก็เลยไปต่อแบบไม่มีกร่อยอย่างที่คิด หล่อเท่ตาใจไปหมดแล้วค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ